ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้คุณผักกาดหอมจากไทยโพสต์ ได้เขียนบทความเกี่ยวกับการเสียชีวิตของพี่น้องชาวหาดใหญ่ หลังสถานการณ์น้ำท่วม ซึ่งเกิดดราม่าเกี่ยวกับจำนวนผู้เสียชีวิตในบทความที่มีชื่อว่า พันศพ เละเป็นโจ๊ก บทความนี้วิเคราะห์ความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นหลังเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ในหาดใหญ่ โดยมีประเด็นหลักอยู่ที่การโต้เถียงเกี่ยวกับจำนวนผู้เสียชีวิตที่แท้จริง ซึ่งเป็นประเด็นที่ถูกนำมาใช้โจมตีรัฐบาลอย่างหนัก บทความระบุว่ามีบุคคลหนึ่งที่ถูกกล่าวถึงในชื่อบิ๊กโจ๊กได้พยายามเผยแผ่ตัวเลขผู้เสียชีวิตที่สูงเกินจริงถึงหลักพันคน และกล่าวหาว่ารัฐบาลกำลังปกปิดข้อมูลเพื่อลดภาระค่าชดเชย ขณะที่ผู้เขียนได้นำเสนอข้อมูลอย่างเป็นทางการจากกระทรวงสาธารณสุข ที่ยืนยันว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตที่ตรวจสอบได้นั้นอยู่ในหลักร้อยต้นๆเท่านั้น ผู้เขียนชี้ว่าการสร้างข่าวลือดังกล่าว เป็นกลยุทธ์ของฝ่ายการเมือง ที่ต้องการประจานความไร้ประสิทธิภาพของรัฐบาล ที่พลาดพลั้งในการคาดการณ์และรับมือกับภัยพิบัติจากฝน สามร้อย ปี แม้จะยอมรับว่ามีการบริหารจัดการที่บกพร่องจริง แต่ผู้เขียนเน้นย้ำว่าสังคมควรหันมาให้ความสำคัญกับการเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในอนาคต มากกว่าการใช้ข่าวปลอมมาปั่นกระแสทางการเมือง